มาออกแล้ว ขณะนี้ ขณะนี้แหวนชัยวงศ์เป็นตัวนำเซเลบริตี้เป็นตัวที่สอง น้องพลอยที่สามถัดไปเป็นเพชรเม็ดใหม่และข้าวปั้น ที่ไปสี่ขณะนี้แหวนชัยวงศ์ยังเป็นตัวนำเซเลบริตี้เป็นตัวที่สองน้องพลอยที่สามถัดไปเป็นเพชรเม็ดใหม่และข้าวปั้น ที่โค้งป้ายเสียบจอกทางตรงขณะนี้ แหวนชัยวงศ์เป็นตัวนำเซเลบริตี้เป็นตัวที่สอง ขณะนี้แหวนชัยวงศ์เป็นตัวนำ ขณะนี้แหวนชัยวงศ์เป็นตัวนำเพชรเม็ดใหม่เป็นตัวที่สองขณะนี้แหวนชัยวงศ์เป็นตัวนำขณะนี้ข้าวปั้นผ่านมาเป็นตัวนำแล้วข้าวปั้นเป็นตัวนำคู่กับเพชรเม็ดใหม่ขณะนี้เพชรใหม่เป็นตัวนำคู่กับข้าวปั้น ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้าที่รองสุดท้ายเพชรเม็ดใหม่หมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดศูนย์ศูนย์วินาที ข้าวปั้นหมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดศูนย์เก้าวินาที แหวนชัยวงศ์หมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดสองแปดวินาที